และความเป็นมานะตัวตนความยึดถือตัวตนก็เกิดตั้งแต่ ตรงนี้แหละวิญญาณเนี่ย พอวิญญาณปรากฏปุ๊บ ตัวตนก็ เกิดมาแล้ว สำคัญมั่นหมายซึ่งวิญญาณเป็นตนตนเป็นวิญญาณวิญญาณมีในตนตนมีในวิญญาณไง ใช่ไหม เนี่ยความสำคัญมั่นหมายครั้งแรกเลย เนี่ยความสำคัญมั่นหมาย ขันธ์ห้าครบ ตอนที่ ยังไม่เกิดผัสสะ แสงยังไม่กระทบเนี่ย มโนยังไม่กระทบกับธรรมังเนี่ยขันธ์ห้ายังไม่ครบนะ ขันธ์ห้ายังไม่ครบพอกระทบปุ๊บเนี่ย เกิดอาการรู้แจ้งเกิดรัศมีกระจายตัวไปขันธ์ห้าครบนะ สัตว์ยึดมโนด้วยยึดวิญญาณด้วย ยึดมโนวิญญาณจิตยึดก้อนนี้ทั้งหมด เพราะก้อนนี้ยังแสดงตัวไม่ครบ พระองค์ก็เลยยังไม่บัญญัติเนี่ย